สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวกับตัวนี้นะครับกับของอภินันทนาการนะครับจากธนาคารกรุงเทพนะครับก็ส่งทางไปรษณีย์นะครับมาให้เพียนที่บ้านนะครับอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับเทียบขนาดฝ่ามือก็ประมาณขนาดนี้นะจ๊ะกับขนาดฝ่ามือตอนแรกเห็นนะครับโอ้ นาฬิกาคงจะให้นาฬิกามาเองละเปิดมาไม่ใช่นะจ๊ะเดี๋ยวลองให้ทุกคนลองทายนะครับว่าข้างในเป็นอะไรนะจ๊ะขนาดหนึ่งฝ่ามือตรงนี้เปิดเข้ามานะครับปึ๊บ เฮ้ยนี่จ้านะครับเป็นข้างในอย่างนี้ไม่ใช่แถมกระเป๋านะครับเปิดเข้ามาอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยแต่กระเป๋าเขาก็สวยนะเป็นแบบอะไรเป็นลายผ้าสวยนะครับนี่แล้วก็เป็นลายดอกบัวด้วยนะครับสเปรย์จ้าเป็นสเปรย์นะครับตรงนี้เขาเขียนนะครับว่าเป็นอะไร multiple เพราะ multiple spray นะครับก็คือเป็นมาสเปรย์นะครับที่ใช้ได้อย่างหลากหลายนะครับแล้วก็เขียนวิธีการใช้ตรงนี้ด้วยนะครับก็เขียนว่าอะไรเนี่ย นะครับวิธีการใช้นะครับ ฉีดสเปรย์ในห้องโซฟาผ้าห่ม เพื่อให้หอมสดชื่นแล้วก็ยังมีสเปรย์แล้วก็มีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอ่านตามส่วนประกอบเนี่ยเฮ้ยห้ามพ่นตัวนะครับเป็น multiple ก็จริงครับ multiple ก็คือว่าเฮ้ยใช้ได้หลากหลายนะครับแต่ว่าใช้เฉพาะกับสิ่งของเท่านั้นนะจ๊ะก็โอเคนะ ดีไซน์ก็สวยดีใช้ได้นะครับมาเดี๋ยวเราลองมาเลยกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะเฮ้ยเขย่าขวดก่อนใช้หรือเปล่า โอเคนะครับมาเดี๋ยวลองเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ฉีดหมอนได้ใช่ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้นะครับเขาเขียนด้วยนะครับว่านี่จะเป็นแอลกอฮอล์มีลาเวนเดอร์นะครับบาเกทอนนะครับแล้วก็กระเจนเนี่ยนะครับก็คือว่าเฮ้ยมันพวกสมุนไพรนะครับพวกกลิ่นเนี่ยปุ๊บแต่หลักๆก็เป็นลาเวนเดอร์แหละ อืม หรือว่าเพิ่งฉีดว่ะฉุนไม่หน่อยนะ อืม เออนะครับถ้าเกิดฉีดอะไรอะ ห้องก็ได้อยู่นะเฮ้ยมันก็แบบมีความหลากหลายนะครับ แต่กลิ่น คือถ้าเกิดไม่เข้าใจอ่ะฉีดใส่หมอนขนาดระยะห่างขนาดนี้นะ เออตอนแรกนะครับ ก็รู้สึกฉุนนะแต่ตอนนี้บดมเข้ามาเมื่อกี้เออก็ไม่ได้ฉุนอะไรมากนะแต่ว่าฉีดเนี่ยเขาบอกว่าฉีดในห้องได้อะเมื่อกี้ฉีดไปข้างซ้ายข้างขวานะครับคือถ้าเกิดเป็นแบบสเปรย์ทั่วไปไงสเปรย์แบบอากาศทั่วไปเนี่ยเฮ้ยฉีดซ้ายขวาตรงนั้นน่ะกลิ่นจะมาถึงตรงนี้แล้วนะจ๊ะเดี๋ยวคราวนี้แต่ว่าไม่มีกลิ่นมาถึงตรงนี้ไงเดี๋ยวคราวนี้ลองฝั่งด้านนี้มั้ง อ่ะลองฉีดด้านนี้ปุ๊บ อืม แล้วคราวนี้เราลองนั่งดูซิมันจะมีกลิ่นไหม เออก็มีกลิ่นอยู่นิดนึงนะครับก็โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับกับของที่มันเป็น multiple น่ะที่จะไปคิดอะไรมากกับของฟรีนะครับที่มันได้มาเขาให้ก็โอเคแล้วล่ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะก็มีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็ถือว่าเป็นการฆ่าเชื้อมาในตัวนะครับ ก็ใช้ได้อะไม่ได้ประทับใจอะไรมากนะครับก็ได้ตาม มาตรฐานอ่ะ กลิ่นจางแล้วนะครับเมื่อกี้ฉีดใส่หมอนเนี่ย ตอนนี้กลิ่นจางแล้วก็โอเคนะครับก็ถือว่าไม่ได้กลิ่นที่เขาเรียกว่าอะไร แรงแต่ว่าพอเราฉีดไปแป๊บเดียวอ่ะแล้วมันจางขนาดนี้ไม่รู้มันจะทนหรือเปล่านะครับ แต่ในเรื่องของถ้าเกิดฉีดกับห้องอ่ะมันก็เรียกว่าอะไรเออก็ได้กลิ่นอยู่มั่งอ่ะก็ได้กลิ่นอยู่มั่งโอเคครับถ้าเกิดเทียบกับของฟรีก็ถือว่าใช้ได้อยู่เพราะถือว่าเราไม่ได้ซื้อมานะครับโอเคครับถ้าเกิดจบการรีวิวคลิปนี้ไปเป็นเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ